กระเทียมโทนอาจเป็นฮีโร่เงียบที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหนาแน่นกว่าที่คิด ดูคลิปให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น กระเทียมโทนมีสารอัลลิซินและโพลีฟีนอล ซึ่งงานวิจัยจากวารสารโภชนาการระบุว่าช่วยลดปริมาณอนุมูลอิสระในเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญ กระบวนการบดหรือโขลกกระเทียมจะกระตุ้นการเกิดอัลลิซิน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ การศึกษาจาก PubMed พบว่าการบริโภคกระเทียมเป็นประจำเชื่อมโยงกับการลดเครื่องหมายความเครียดออกซิเดชันของเซลล์ ระดับการต้านอนุมูลอิสระในกระเทียมโทนอาจสูงกว่ากระเทียมทั่วไป เมื่อวัดตามหน่วยเทียบเท่าโพลีฟีนอล การใช้ในครัวประจำวันอย่างการย่างหรือบดไว้ก่อนปรุง จะช่วยให้ร่างกายนำสารเหล่านี้ไปใช้ได้ดีกว่า ผลวิจัยจาก USDA แสดงปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระที่ชัดเจนในหัวเล็กๆ แต่เข้มข้น ในชีวิตจริง การใส่กระเทียมโทนในสลัด น้ำสลัด หรือขนมปังกระเทียมช่วยเพิ่มประโยชน์ด้านสุขภาพได้ง่าย ความรู้เรื่องการเกษตรมีอีกเพียบ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ